โอ้กองเชียร์หลายครับเก็บซี่จะต้องฟังดิสุดยอดมากนะครับอ่า อ่าเคลื่อนขบวนเข้ามาเรื่อยๆพร้อมแล้วขอเชิญรับชมการแสดงได้แล้วครับผม
เปิดตัวด้วยจังหวะกองตุ้มนะคะ
กองตุ้มมีแต่กองอย่างเดียวนะครับก็สร้างความระทึกและก็มนต์ขลังให้กับการแสดงชุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าฟังเบิ่งแล้วสุขุมนุ่มลึกมีมนต์ขลังนะครับกองตุ้มนะครับ
ผู้ให้การสนับสนุนอีกนะคะก็คือท่านชินกรจารีรัตน์ประธานสภาค่ะ
ชุดการแต่งกายของนางรำนะครับคณะบ้านชาติเจริญของเรานะครับ สวมเสื้อแขนกระบอกนะครับสีขาวนะครับออกเงินเงินนะครับ ผ้าถุงมัดหมี่ฝ้ายนะครับเป็นผ้าสินคำสินมีคำ มีตีนนะพี่น้องเนาะสบายเฉียงออกสีชมพูนะครับเป็นผ้าแพรขิดเป็นสบายเฉียงที่ยาวนะครับยาวสวยงาม ทรงผมนะครับเกล้ามวยแล้วก็มีอุบะห้อยลงด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะถวายพระพุทธเจ้านะคะ
กอนถึงกับทูลอันไพบูลย์ลาลึกถึง กราบหลวงครั้งที่หนึ่งลาลึกถึงคุณพระบุญ กราบลงครั้งที่สองตั้งใจปองต่อพระธรรม กราบลงครั้งที่สามตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ สติผู้เลื่อมใส จงตั้งใจ ทุกคนเถิด และนี้เริ่มบูชา ดวงมาลา บูชาคุณ พวงมาลา สู่สอง
ขบวนอยู่ด้านหน้า เป็นเจ็ดสาวงามนะครับที่ร่ายรำอย่างอ่อนช้อยสวยงามอยู่ทางด้านหน้าขบวนนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถวตอนสองแถวนะครับอยู่ด้านหลัง แปรขบวนเป็นแถวตอนสามแถวยาวเหยียดเลยนะครับช่วงนี้ เห็ดในเบิงว่าขบวนเฮาเป็นขบวนที่มีจำนวนนางรำที่หลากหลายยิ่งใหญ่นะพี่น้องเนาะ นั่งดูบนเวทีนี่เห็นทุกมุมเลยนะครับ ดนตรีประกอบกับเห็นในผู้ฟังเคลิ้มไปน้ำใดนะพี่น้องเนาะ มีการใส่เพลงลูกทุ่งเก่าๆสมัย นั่นแหละยุคเก้าสิบนั่นแหละนะครับ ฟังแล้วก็โม้เร็วกระชับนะครับพอคนสวยเป็นจังหวะอะไรเอ่ยข้อมูล
ค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงของจังหวะเร็วนะคะเป็นช่วงออนซอนสาวค่ะ ซึ่งเป็นจังหวะที่เร้าใจนะคะดนตรีในจังหวะเร็วนะคะซึ่ง หมู่ที่ห้าและหมู่ที่สิบนั้นนะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงนะคะโดยเฉพาะการปั้นเตาของท่านกลุ่มของบ้านชาติเจริญหมู่ที่ห้าหมู่ที่สิบนะคะนำโดยท่าน ชิน
ครับถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของชาวบ้านชาติเจริญของเราเลยก็ว่าได้นะครับเตาเศรษฐกิจเตาถ่านเตาฟืนนะพี่น้อง
กร
สามารถส่งขายได้ทั่วประเทศและก็นอกประเทศ
ค่ะ
คือกันนะครับ
สำหรับบ้านชาติเจริญนี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญที่เป็นแหล่งศึกษาดูงานของคณะผู้บริหารสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง
ครับ
ที่มาศึกษาดูงานเป็นประจำนะคะและก็มีการถ่ายทำการปั้นเตานะคะออกรายการของสถานีโทรทัศน์กองทัพบกไทยทีวีสีช่องห้านะคะมาแล้วนะคะและมีแบรนด์ของเตานะคะเตา สามดี นำเสนอโดยองค์การบริหาร ส่วนตำบลนานวลซึ่งมีปูชนียบุคคลที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะท่านพระครูปริยสันติธรรมเจ้าคณะอำเภอพนมไพรค่ะ
วันนี้ท่านก็มาเชียร์ด้วยนะครับให้เกียรติมาชมมาเชียร์มาลุ้นด้วยนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อมีเสียงแซกโซโฟนขอมาแทรกพี่น้องวันเข้าพรรษา นำเทียนพรรษาไปถวายพระคุณเจ้าได้บัดที่นี่ ดอกไม้คือดอกบัวนะครับหรือว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์เลยก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ ดูแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยเลยนะครับขบวนฟ้อนของบ้านชาติเจริญหมู่ห้าหมู่สิบเท่านะครับ
ซึ่งบ้านชาติเจริญหมู่ห้าหมู่สิบถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอพนมไพรนะคะมีปูชนียบุคคลที่สำคัญนะคะคือท่านพระครูปริยสันติธรรมเจ้าคณะอำเภอพนมไพรและเป็นแหล่งที่ศึกษาดูงานในการปั้นเตาของคณะผู้บริหารสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองแล้วก็คณะรัฐสภานะคะก็มาดูงานนะคะคณะผู้บริหารในระดับชาตินะคะมาดูงานการปั้นเตาโดยเฉพาะ เตาสามดีนะคะขึ้นชื่อแบรนด์ของตำบลนานวลและได้การ ถ่ายทำออกรายการไทยทีวีโทรทัศน์กองทัพบกไทยทีวีสีช่องห้านะคะมาแล้วเรียบร้อย